สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อครับผมก่อนจะไปหนามาแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี น้องเต้ยรังสีมันนะครับที่ไม่ประสงค์ออกนามส่งเสื้อมาให้ครอบครัวช่างน้อยครับผมคนละตัวละตัวทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ส่งมาให้น้องเต้ยครับพี่น้องครับพี่น้องไปชมบรรยากาศตอนนี้กำลัง กำลังขนดินออกครับพี่น้องที่ แนวเขตหน้าออฟฟิศครับผมกำลังขนดินออกพี่น้องไปติดตามชมกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อการมาตาเสาเลยพี่น้องวันนี้ ปูนห้องประมาณช่วงเที่ยงๆแล้วแม่นบ่
แต่ว่าถามเขาเจ้าเลยเด้อ
ทันแล้วผมบอกแล้วเขาสีสั่งมาเพื่ออยู่ มันช่วงเที่ยงแล้วว่ะ
เขาสิมาตอนไหนเหรอ
อันว่าแล้วว่าพอแล้วว่าช่วงเที่ยงของท่านจะสั่งผมสั่งเพื่อแล้วเนาะ
เขาเตียงไว้ก่อนบ่ เขาอัน
ยกเอาแล้ว
บ่อันเขาอัน โบก โบกโบกในห้องห้องการนี่จังหน่อย ห้องขึ้นเพื่อหยังติ ห้องขึ้นเพื่อว่าให้ปากให้มันมันห่างมาก ให้มันแคบ ห้องห้องโบกขึ้นนะนี่มันขึ้นได้อยู่นี่
อืม เมียนบ่
อันยกโบก
ต้องได้ใส่แมคโครแล้วยกซอย
บ่เฉพาะตอนนี้เอาแต่โบกขึ้นซื่อๆนี่โบกอ้อมนอกมันซื่อๆนี่
โอ้ยกโบกขึ้นนะ
ยกโบกขึ้นยังห้องขึ้นนะ มาท่านั้นก็ห้องคานนี่ขึ้นนี่ห้องคานขึ้นเพียง
โอ้ให้ให้มันสูงขึ้นจังทึ่กันนั่นวะ
เออ
ก็ได้
แต่ว่าถ้ามาถ้าระดับต่ำสูงยังว่ามีข้อยกดอก
ก็ได้แต่ว่าขอให้โบกซ้ำกันนะเนาะ
แม่นโบกเงียงอยู่นี่
ได้อยู่ได้อยู่แต่
เดี๋ยวอะไรส่วนแล้วจังไร ยังห้องก็ไหลได้ไหล
ครับผม ไล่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 นะ
มาไปขึ้นเรา
ครับผม นี่ครับพี่น้องตอนนี้แมคโครเข้าพื้นที่แล้วนะครับ ที่หมู่บ้านเพิ่นแยกไว้ครับผมปลาปลาสิเดี๋ยวออกครับพี่น้องเดี๋ยวสร้างหน่อยสิเดี๋ยวออกก่อนตัดออกเลย ตัดปลาปลาออกก่อนชั่วคราวเอาปูนที่แยกออกเบิดแล้วไปทิมเอาไปทิมบอกเราเลยมาทิมใส่ มองมองว่านี่บอก
มองให้เรื่องแพงนี่ไงนี่
อ๋อโอเคสันนะ
ไม่ได้ไปไกลหรอก
มันที่ใดนั่นอยู่เรือนบ่ที่ทมอยู่เรือนบ่
ที่เราไปใส่อยู่แล้วหรอ
โอเคนี่ครับพี่น้องแล้ว รถแยกเข้าไปที่แยกเสร็จแล้วนะครับผม
ก็เอิ้นหัวหน้าเพิ่นแม่ก็เจ้ามาติดกระเบื้องให้มันแล้ว
แม่เตี้ยครับผม
เบื้องห้องน้ำเพิ่นเนี่ย
ว่างไหนก่อน
เพื่อเอิ้นหัวหน้าเพิ่นให้แม่ว่าปิดประตูให้เพิ่นแม่เพิ่นปิดกระเบื้อง
ครับผม รถลุงชัยนะครับหมู่บ้านบ่ได้มากครับผมพี่น้องว่าน นัดกันว่าช่วงแรกๆก็เลยว่าเอาแค่เอามือนี่ครับผมก็เลยมามือนี่นายไทยแลนด์เบิดมือครับนี่มือนี้ นะครับเราก็จะเอาแมคโคร จกออกเบิดได้ครับพี่น้องเนี่ยแมคโคร เดี๋ยวป้าป่าเดี๋ยวสักหน่อยไล่สดแล้วสักหน่อยสิตัดออกครับผม สักหน่อยถ่ายอัดคลิปเดียวครับ รถลุงชัยนะครับ ตอนนี้ ทำเป็นเป็นแนวแบบเดียวกันเลยพี่น้องทำเป็นแนวแบบเดียวกันเหมือนตรงนู้นเลยครับผมแล้วก็จะทำกำแพงมาเลย ต้องเป็นทางลากอะ คนเก่าเหรอครับเขาแมคโครโจกคนเก่าล่ะ เอาไปทิ้งคุยกับพ่อกันแล้วพี่น้องไปทิ้งมองนี้แล้วพี่น้องมองให้กระแพงมองดินของนาไส้แล้วผม ที่เพิ่นถมไม่ล่ะจังจังบ่ไปบ่ได้ไปไกลครับพี่น้อง ให้ลุงชัยนะครับ ลุงชัย น้องชายของแม่เทพ ปะปาได้ได้รื้อออกก่อนแน่นอนครับปะปาเพราะว่ามันจะแตก นะใช่นะใช่ ไปใช่วัน ครับ จักเสี่ยวกาวาอยู่นี่ มันไหลด้วยเนาะ ครับผมนี่ครับ เราจะขุดแบบนี้นะครับผมแบบยาวไปแบบนี้แล้วครับขุดยาวหอดนาหนาวทางครับพี่น้อง ขุดยาวไปเลย โอ้ยกองดินรถแบ็คโฮก็ไถออกแล้ว พอกันไล่สุดอยู่หน้าบ้านครับผมพอกัน หลายรถอยู่ทางไหนใส่มาประมาณสิบรถเพิ่นมา เอาท่ออ่อยเพิ่น มันสิถึกมันสิแตก เพราะว่ากราฟไปฮอดใกล้ๆแล้วสิเดี๋ยวออกครับผมเพราะว่าทีมงานเขาใส่น้ำอยู่ครับผม น้ำประปาขึ้นแทงขึ้นแทงน้ำครับผมเข้าบ้านใหญ่ รถทีมงานเราก็จอดด้านนู้นนะครับผมขออนุญาตเจ้าของพื้นที่แล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่แล้วนะครับเป็นคนบ้านโศกน้ำใสคนบ้านหินเหล็กไฟเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นคนบ้านโศกน้ำใสเพิ่นว่าอยู่นี่นะครับเนาะก็เลยขึ้นเรียนบ้านหินเหล็กไฟครับพี่น้อง นะครับที่ตรงนั้นนะครับเป็น ตอนนี้เป็นสมาชิกของบ้านหินเหล็กไฟไปแล้วนะครับผมแต่ว่ากำเนิดคือเพิ่นเกิดอยู่บ้านโศกน้ำใสพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนบ้านที่เป็นหินเหล็กไฟเป็นสมาชิกบ้านหินเหล็กไฟแล้วครับพี่น้องคุยง่ายครับพี่น้องคนบ้านเดียวกันคุยง่ายครับผมพอจอดพื้นที่ได้ครับพี่น้อง แป๊บเดียวแป๊บเดียว รอลุ่นรอชมพี่น้องอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์อลังการงานสร้างทุ่มทุน ทุ่มทุนล้านล้านกว่าพี่น้องเกือบ ผมว่าตัวไปเกือบสองล้านแล้วพี่น้องกำแพง แต่พอกำแพงนะครับผม ทุ่มทุนมหาศาลพี่น้องเพื่อทีมงานแสงทองฟินแลนด์ ก่อกำแพงยาวไปนู่นเลยครับผม ลุงไส้ลงไปเบิ่งข้างล่างแล้วพี่น้องลุงไส้ ลุงไส้ลงไปนู่นแล้วเห็นไหม เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งข้างล่างว่ากำแพงหอดสายแดงครับพี่น้อง ยาวลงไปเลย ลงไส้ลงไปก่อนแล้ว ปล่อยลงไปหลายหลายมือแล้วครับผมข้างล่าง นี่ครับจะ เราจะขุดแบบนี้แหละพี่น้องขุดจนไปถึงด้านหน้าถนนนะครับ ด้านหน้าถนนเลยขุดแบบนี้ไปเลยนะครับนี่ครับ ขุดแบบนี้ไปเลยครับพี่น้อง ก็จะวางก้นหลุมฝังหลุมพี่น้องมัน ก้นหลุมแล้วก็เอาเสามาลงก่อนนะครับ ทำแบบเดียวกันอยู่กับด้านหน้าครับพี่น้อง แค่แบบเดียวกันเลยอยู่กับด้านหน้า หอพักครับผม อันนี้ดินของเรานะครับนี่ดินของเรา ทำกำแพงเสร็จแล้วก็จะเอากลับขึ้นมาถมกำแพงครับผม คือเราฝากฝากไว้ก่อนครับพี่น้อง ฝากไว้ก่อน นะครับพี่น้องนี่ไงตอนนี้ก็เริ่มแล้ว นะครับผม นี่ประปาที่จะตัดออกมันคือสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์ประปาที่ขึ้นแท้ง ขึ้นแท้งบ้านใหญ่ครับผม สักหน่อยก็เลยมาปิดสวิตช์อยู่นี่แหละครับพี่น้องครับผม นี่เป็นที่ของป้านะครับคนละฝั่ง นี่เป็นโคกนี่ครับพี่น้องมันเป็นตรงซี่ เวลาเขาเฮ็ดกำแพงแล้วเป็นบ่ครับหน้ามันก็สิไหลมาฝั่งนี้ ที่สูงลงมาที่ต่ำไหลไหลมาไหลมา แล้วก็เข้ามาโคกหนองนาโมเดลพ่อก้านแล้วก็ลง ย่าไปหอดทงหน้าคุณแล้วพี่น้อง กำแพงก็จะเป็นแนวนี้นะครับเนาะ ครับกำแพงย่าไปหอดสุด เทียงคุณแล้วครับผม ยาวเลย โอ้เจ้ามาขุดขุดเลิกดีแล้วเจ้าเนาะ นี่ครับผมจำแดนนี่ครับผมที่ว่าวัดไว้น้ำกันมือนะครับผม ตามแดนเลยนะครับ ยาวไปนู่นเลย โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยครับผมพาชมบรรยากาศ รอบๆนะครับเนาะ บรรยากาศรอบๆ ครับผม จะทำกำแพงยาวไปเลยนะครับ ยาวสุดเถียงนาเดี๋ยวพาไปเบิ่งเถียงนา ไว้อันแบบแบบว่าทำรอบ ทำรอบเลยนะครับอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์เราจะทำกำแพงรอบไปเลยนะครับ นี่ทำมาสุดนี่ พาเบิ่งยาวๆเลยพี่น้องชมคลิปยาวๆเลยเรียวๆเลยนะครับผม ชมคลิปเรียวๆยาวๆไปเลย ย่างดิน ย่างดินฟังนี้ดีกว่า นี่ครับผมยาวเลยนะครับ ครับผมตามแนวเลยนะครับ ปึ๊บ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 วันนี้เลย พาเบิงอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ครับวันนี้พาชมอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวันนี้เลยครับผม ยาวป่ะพี่น้อง แล้วก็เธอก็สุดนู่นเลยครับผมยาวสุดนู่นเลย สุดนู่นเลยนะครับผมคาสิ อาทิสุดสุดเสาพี่น้องเห็นมั้ยมันสุดนั่นปุ๊บอาทิหญ้าไปหอดครับผมมอง มองเขาจอยเฮ็ดท่านด้านหนาครับพี่น้องครับผม ยาวมากนะครับ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวสักหน่อยจะได้เป็นยกอัน ยกโบกปูนถึงก็พี่น้อง ลองขึ้นให้มันสูงเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งครับผม ครับพี่น้องกับคลิป มา อัปเดตครับพี่น้องอัปเดต ก่อนที่จะเอาลงปูนถมเสาทางเขาหมู่บ้านครับพี่น้องอัปเดตบรรยากาศนะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้กับประมาณนี้ครับผมขอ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 บคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบแม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินครับผม เดี๋ยวสักหน่อยที่ได้ไปตัดท่อประปาออกก่อนด้วยพี่น้องเด้อ ตัดท่อประปาออกก่อนเพื่อว่าแม่ครูจะได้ทำงานง่ายๆครับผมคลิปนี้กับประมาณนี้ครับผม ขอขอขอบคุณได้หลายพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ทุกท่านนี้ช่างน้อยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีมีชัยนะครับผมสู้ๆครับผม